เจริญสุขญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้จะให้ท่านได้ดูได้ชมความเป็นธรรมชาติของธรรมชาติที่มีอายุยืนเป็นพันๆปี เขาเรียกว่าต้นไม้ที่มีอายุยืนเป็นพันๆปีของประเทศเดนมาร์ก ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ได้มีวิธีบอกไว้ว่า ยาอายุวัฒนะ ปัญหาว่าจะมีวิธีบริหารกายอย่างไร จึงจะทำให้อายุยืน มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในโทนปากสูตรที่ 3 แห่งสัทธาควรรคสังยุตตนิกายว่า มนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มาย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่ช้าครองอายุได้ยืนยาว เหมือนกับต้นไม้ที่มีอายุเป็นพันๆปี ซึ่งได้ไปสัมผัสมาแล้ว ข้างในเป็นโพรง สวยงามมาก ขอให้ญาติโยมได้ดูได้ชมกัน ดังนั้นถ้าใครอยากจะมีอายุยืน ก็จะต้องมีสติอยู่กับตัวทุกขณะทุกเมื่อ และต้องรู้จักประมาณในการบริโภค ถ้าใครบริโภคอาหารแล้วทำให้ร่างกายไม่ทำงานหนัก เวทนาก็ย่อมเบาบาง เขาย่อมแก่ช้า ครองอายุได้ยืนยาวนาน ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้รับฟังการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ